เรามาศึกษาตัวอย่าง การหาคำตอบทั่วไปของสมการเชิงอนุพันธ์อันดับสอง นะโดย ให้หาคำตอบเฉพาะนะหรือ yp โดยวิธีแปรตัวพารามิเตอร์นะครับ นะโดยวิธีแปรตัวพารามิเตอร์ นะเราก็จะหา yc ก่อนครับ นะจากสมการช่วย m กำลังสองบวก สี่ เอ็ม บวกสี่ เท่ากับศูนย์ นะครับ m ลบสองเอ้ย m บวกสองคูณกับ m บวกสอง เท่ากับศูนย์ แปลว่า m เท่ากับลบสองกับลบสองเป็นรากจำนวนจริงซ้ำกัน นะตัวนี้มันจะมีอยู่สามกรณีนะถ้านักศึกษาดูตัวอย่างครบ มีรากเชิงซ้อนรากจริงแตกต่างกันไม่ซ้ำกันแล้วก็รากจริงซ้ำกันนะครับมีด้วยกันสามอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้น yc ก็จะเท่ากับ นะ c หนึ่ง e กำลังลบ สอง x บวกกับ c สอง นะคูณกับ x e กำลังลบ สอง x ก็คือเติม x เข้าไป นะ เป็นแบบนี้ นะครับ ต่อไปเราก็สมมุติ yp เท่ากับ แอล หนึ่ง e กำลังลบ สอง x บวกกับ แอล สอง x e กำลังลบ สอง x แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะหา แอล หนึ่ง กับ แอล สอง มา คราวนี้ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง มันหาตรงๆไม่ได้เราก็จะหา แอล หนึ่ง พามกับ แอล สอง พาม จากระบบสมการ นะ แอล หนึ่ง พามนะ e กำลังลบ สอง x บวกกับ แอล สอง พามนะ x e กำลังลบ สอง x นะเท่ากับศูนย์ นะเป็นสมการที่หนึ่ง ส่วนสมการที่สองก็จะคือ แอล หนึ่ง พาม ลบ e กำลังลบ สอง x ก็คือดิฟตัวนี้นะ a e กำลัง ax นะ a เป็นลบสอง ต่อไปตัวนี้นะ แอล สอง พามต้องหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าหน้าดิฟหลัง ดิฟหลังได้ e กำลังลบ สอง x แล้วดิฟลบ สอง x ได้ลบสองนะเพราะฉะนั้นหน้าดิฟหลังก็จะเป็นลบ สอง x e กำลังลบ สอง x บวกหลังดิฟหน้าดิฟ x ได้หนึ่ง e กำลังลบ สอง x เท่ากับนะ e กำลังลบ สอง x นะส่วน x กำลังสองแบบนี้ นะเป็นสมการที่สอง นะ ถ้าเธอคิดว่านะหาสัมประสิทธิ์ของมันก่อนหรือตัวส่วนเนี่ยแทนที่จะไปเขียนตรงนู้นเราเขียนตรงนี้เลย นะครับก็คือ e กำลังลบ สอง x นะกับ x e กำลังลบ สอง x ไอตัวนี้ดิฟได้ลบสอง e กำลังลบ สอง x ตัวนี้ได้ลบ สอง x e กำลังลบ สอง x บวก e กำลังลบ สอง x คูณลงคูณขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ได้ e กำลังลบ สอง x นะคูณกับลบ สอง x e กำลังลบ สอง x บวก e กำลังลบ สอง x คูณขึ้นได้ ลบนะสองลบลบเป็นบวก บวก สอง x e กำลังลบ สอง x คูณกับ e กำลังลบ สอง x ตัวนี้จะตัดกันครับตัวหน้าเท่าคูณเข้าไป มันก็จะเหลือตัวในนะครับก็คือเอาตัวนี้คูณตัวนี้ นะเป็นเป็นลบ นะแล้วจะตัดตัวหลังแต่ตัวนี้คูณได้บวกนะ ก็ e กำลังลบ สอง x คูณกับ e กำลังลบ สอง x นะ หรือเท่ากับ e กำลังลบ สี่ x แต่ไม่ต้องนะเอาไว้อย่างนี้ก็ได้เพราะเดี๋ยวมันจะตัดกัน นะ ต่อไปหา แอล หนึ่ง พาม นะก็คือเอาค่าคงที่นะเอาค่าคงที่ตัวหลังเนี่ยครับ มาไว้หลักที่หนึ่งนะศูนย์กับ e กำลังลบ สอง x นะหารด้วย x กำลังสอง ส่วนคอลัมน์นี้ก็จะเป็น x นะ e กำลังลบ สอง x นะข้างล่างก็จะเป็นตัวนี้ลอกมานะลบ สอง x e กำลังลบ สอง x นะบวกกับ e กำลังลบ สอง x นะแบบนี้ นะทั้งหมดหารด้วยตัวส่วนนี้นะ e กำลังลบ สอง x คูณกับ e กำลังลบ สอง x นะ บางคนเนี่ยนะแก้สมการตรงนี้เขาจะดึง e กำลังลบ สอง x ออก นะแล้วแก้ง่ายๆนะมีวิธีทำนะหลายวิธีตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ครูทำวิธีตรงก่อนเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งครูจะทำวิธีที่ทำง่ายกว่านี้นะง่ายกว่านี้ นะไม่ยุ่งยากเท่านี้ นะก็คือดึง e กำลังลบ สอง x ออกนะครับ โอเคนะ คูณตัวนี้นะได้ศูนย์ คูณขึ้นนะมันก็จะกลายเป็น ลบด้วย e กำลังลบ สอง x ส่วน x กำลังสองคูณกับ x e กำลังลบ สอง x นะ ทั้งหมดหารด้วย e กำลังลบ สอง x คูณกับ e กำลังลบ สอง x ตัวนี้ตัดกัน เพราะนั้น x ตัวนี้ตัดเหลือเป็นลบหนึ่งส่วน x แค่นี้นะครับ นะ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะมีเทคนิคนะดึง e กำลังลบ สอง x ออกนะดึง e กำลังลบ สอง x ออกเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวตัวอย่างถัดไปจะทำให้ดูนะ ก็คือทำให้ง่ายกว่านี้ นะ ต่อไป แอล สอง prime แอล สอง prime ก็ e กำลัง ลบ สอง x อยู่นี่นะลบสอง e กำลังลบ สอง x นะ ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์กับ e กำลังลบ สอง x ส่วน x กำลังสอง แบบนี้ ข้างล่างหารด้วย e กำลังลบ สอง x นะคูณกับ e กำลังลบ สอง x นะ ออกมาข้างบนก็คูณตัวนี้ได้ e กำลังลบ สอง x นะคูณกับ e กำลังลบ สอง x ส่วน x กำลังสองลบศูนย์ หารด้วย e กำลังลบ สอง x คูณกับ e กำลังลบ สอง x นะตัวนี้ตัดกันนะออกมาก็เท่ากับ หนึ่ง ส่วน x กำลังสองก็ integrate ง่ายๆเลยครับนะ แอล หนึ่ง ก็เท่ากับ integrate แอล หนึ่ง prime dx นะเท่ากับ integrate ลบหนึ่งส่วน x dx ได้เท่ากับลบ ln x นะ แอล สอง นะเท่ากับ integrate แอล สอง prime dx เท่ากับ integrate หนึ่งส่วน x กำลังสอง dx นะเท่ากับ integrate x กำลังลบสอง dx ได้เท่ากับ x กำลังลบหนึ่งหารด้วยลบหนึ่งหรือเท่ากับลบหนึ่งส่วน x นะเราก็ได้ yp แล้วครับ เท่ากับ แอล หนึ่ง คือลบ ln x คูณกับ e กำลัง ลบ สอง x นะบวกกับ แอล สอง ก็คือลบหนึ่งส่วน x นะคูณกับ x e กำลังลบ สอง x แบบนี้ นะนี่คือ แอล สอง เพราะนั้นก็ตัดกัน นะออกมาก็จะเป็น นะลบ e กำลังลบ สอง x ครูเขียนงี้กำลัง ln x นะแล้วก็ลบ e กำลังลบ สอง x หรือดึงตัวร่วมลบ e กำลังลบ สอง x ออกก็จะเป็นลบ e กำลังลบ สอง x คูณกับ หนึ่งบวก ln x แบบนี้นะครับนี่คือ yp ดังนั้นคำตอบทั่วไป y ก็เท่ากับ yc บวก yp c หนึ่ง e กำลังลบ สอง x นะบวกกับ c สอง x e กำลังลบ สอง x แล้วก็ลบกับ e กำลังลบ สอง x คูณกับหนึ่งบวก ln x แบบนี้ นะ คราวนี้เทคนิคหนึ่งในการแก้สมการตรงนี้นะครับ ก็คือ นะเขาจะทำ ลดรูปนะครับเขาเรียกว่าลดรูปสมการนะ ครูจะลองทำให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับระบบสมการ หา แอล หนึ่ง พาม กับ แอล สอง พาม จากระบบสมการ นะ เธอจะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยนะมันคือ e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ กับ x e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ ครูดึง e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ ออกนะเพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนเป็น แอล หนึ่ง พาม คูณกับหนึ่ง นะ ตัวนี้นะคูณกับหนึ่ง นะแล้วก็บวกกับ แอล สอง พามคูณกับ x เท่ากับศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล หนึ่ง พามคูณกับลบสอง นะบวกกับ นะ แอล สอง พาม คูณกับลบ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับ นะ หนึ่งส่วน x กำลังสองนะต้องดึง e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ ออกทั้งหมดนะครับ นะ แล้วก็ ตัดทิ้งเลยนะ e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ แอล หนึ่ง พามเท่ากับนะตัวส่วน นะก็จะเป็นหนึ่งนะ กับลบสองนะแล้วก็ x กับลบ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แบบนี้ ตัวเศษนะเอาตัวนี้ไปแทนศูนย์กับหนึ่งส่วน x กำลังสอง กับ x นะแล้วก็ส่วนด้วยไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อลบ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งแบบนี้ คูณลงได้ศูนย์คูณขึ้น ลบ x คูณกับหนึ่งส่วน x กำลังสอง หารด้วยตัวนี้คูณลงได้หนึ่งคูณกับลบ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง คูณขึ้นเป็นบวก สอง เอ็กซ์ นะลบ สอง เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ ก็ได้ศูนย์เหลือเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือลบหนึ่งส่วน x นะ ส่วนหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งส่วน x นะ ก็คล้ายกับเมื่อกี้นี้ นะ นี่ ลบหนึ่งส่วน x เห็นไหม แอล หนึ่ง ต่อไป แอล สอง นะ แอล สอง ก็ แอล สอง prime ก็เท่ากับนะ ตัวนี้คือหนึ่งกับลบสองนะตัวส่วน ตัวนี้คือศูนย์กับหนึ่งส่วน x กำลังสอง ข้างล่างก็คือหนึ่งนั่นเอง นะคูณลงได้หนึ่งส่วน x กำลังสอง ลบศูนย์ หารด้วยหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วน x กำลังสอง เพราะนั้นก็ แอล หนึ่งนะพามเท่ากับ ลบหนึ่งส่วน x นะเพราะฉะนั้น แอล หนึ่ง ก็เท่ากับ integrate แอล หนึ่ง prime dx เท่ากับ integrate ลบหนึ่งส่วน x dx เท่ากับลบ ln x นั่นเอง ได้คำตอบเหมือนกัน ส่วน แอล สอง prime เท่ากับหนึ่งส่วน x กำลังสองเพราะนั้น แอล สอง ก็เท่ากับ integrate แอล สอง prime dx เท่ากับ integrate หนึ่งส่วน x กำลังสอง dx นะเท่ากับลบหนึ่งส่วน x นั่นเอง เราก็ได้คำตอบ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นะครับ เราก็ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ไปแทนค่าสมการ นะ ได้คำตอบเหมือนกัน นะนิยมใช้กับกรณีที่เป็นรากซ้ำนะรากซ้ำเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับนะถ้าเธอพิจารณาถ้านักศึกษาพิจารณานะครับ yc จะเท่ากับถ้ารากซ้ำนะก็จะเป็น ซี หนึ่ง e กำลัง ax นะบวกกับ ซี สอง x e กำลัง ax เห็นไหมครับ พอไปทำสมการนะ แอล หนึ่ง prime e กำลัง ax บวกกับ แอล สอง prime x e กำลัง ax เท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับ แล้วก็ดิฟทีหนึ่งนะ แอล หนึ่ง prime diff ตัวนี้ได้ a e กำลัง ax บวกกับ แอล สอง prime นะตัวนี้ก็หน้า diff หลังก็ ax นะ e กำลัง ax บวกหลัง diff หน้า e กำลัง ax e กำลัง ax นะครับ เท่ากับฟังก์ชัน นะเพราะฉะนั้นตัวส่วนเนี่ยนะตัวเนี้ยเราดึง e กำลัง ax ออกได้นะจากสมการเนี้ยนะดึง e กำลัง ax ออกนะก็จะเหลือ แอล หนึ่ง prime นะคูณกับหนึ่ง บวกกับนะ แอล สอง prime คูณกับ x นะ เท่ากับศูนย์นะก็คือตัวนี้เป็นศูนย์ ส่วนสมการข้างล่างนะ ก็ดึง e กำลัง ax ออก นะ แล้วตรงนี้ก็นะดูว่าฟังก์ชันเนี่ย มันดึงได้ไหม นะ ถ้าดึงไม่ได้ก็นะแทนค่าลงไปเลย นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวส่วนนี่ก็จะดึง e กำลัง ax ออกใช่ไหม นะหรือถ้าเอาไปเข้าสู่สูตรเนี้ยนะสูตรเนี้ยเราก็ดึง e กำลัง ax ออกได้นะครับ นะ ดึงจาก หนึ่งแถวออกมาดึงอีกหนึ่งแถวออกมาก็ได้ นะลองศึกษาดีๆนะครับ ในการ หา แอล หนึ่ง prime แอล สอง prime นะ นี่เป็นการหาคำตอบ yp โดยวิธีแปรตัวพารามิเตอร์นะครับ